เพื่อนๆทราบไหมครับว่าระบบ Bretton Woods ที่ผูกเงินดอลลาร์สหรัฐกับทองคำสุดท้ายก็ทนสงครามไม่ไหวครับ ช่วงสงครามเวียดนาม รัฐบาลสหรัฐต้องใช้เงินมหาศาลครับ ทั้งที่ต้องใช้สำหรับทำสงคราม และทั้งใช้แจกสวัสดิการในประเทศครับ และนั่นทำให้เกิดปัญหาครับ เพราะว่าทองคำมีอยู่อย่างจำกัด แต่รัฐบาลต้องการพิมพ์เงินดอลลาร์อย่างไม่จำกัดครับ แล้วนั่นทำให้หลายประเทศเริ่มเอาเงินดอลลาร์ไปแลกกับทองคำกลับคืนมาครับ จนคลังของดอลลาร์สหรัฐใกล้จะหมดลง จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประธานาธิบดีนิกสันทำการประกาศว่าดอลลาร์จะไม่ผูกกับทองคำอีกต่อไปครับ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เงินดอลลาร์สหรัฐกลายเป็น Fiat Currency หรือเงินที่มีมูลค่าเพราะรัฐบาลสั่งให้มันมีค่าครับ ระบบเงินโลกต้องเข้าสู่ยุคใหม่ที่ไม่มีทองคำหนุนหลัง เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าถ้าวันนี้เงินของเราไม่มีอะไรหนุนหลังแบบทองคำแล้ว เพื่อนๆยังจะเชื่อใจระบบของเงินกระดาษแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ไหม ฝากกดติดตามช่องผมเอาไว้นะครับ ผมจะมาเล่าเกมการเมืองในสงคราม แล้วเรามาหาโอกาสรอดจากสงครามนี้ไปด้วยกันนะครับ